สั่งเครื่องเครื่องเดเวียงเอาไปแต่มันเมือง
เออ
อันเดนี่นี่รู้ได้
โอเคพี่น้องอ่ะ ส่งคำแรงแกงยังนะจิหล่อกับยังนะ
จีล่อ
ครัวจิหล่อพี่น้องเอ้ย
กับแกงปลาบอกครับเป็นไงแกงปลาอ่ะ
แมน อะไร
เออบอกไอ้เจ้า
โอเค
เอาดิ เตอน้องไปจุเจียวเฮ้ย
อ่ะ
สบายดีมืดสู่ทุกคน
ต้องจุ
อืมอ่ะสบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดี
แจมเด้
พี่น้อง
น้องพุดเด้เฮ้ย
กินข้าวพี่น้องสบายดีพี่น้อง
อืม
อิ่มแล้วว่าทีมงานนะ
อิ่ม
สบายดี
อิ่มเลย
แล้ว
พี่น้องมากินข้าว
อิ่มเลย
กินจีล่อเด้อ
นำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ลุงเพิ่นออกหน้าก่อนเลยเนาะ
แซ่บๆนำกัน
แรงชัวร์
เหงา
เจ๊ละ
โทรศัพท์ครับ เก็บแล้ว
อืม
พูดพูด
อืมมาพี่กินจีล่อ
อะไร
อิ่มเลย ทับดัง
อิ่มเอ้า เจ้าอิ่มกินโทรศัพท์นะ
อืม แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยกินจิหล่อพี่น้อง
อืม
อืม
เอ้ย อยู่พี่แกเท่าไรกลัวอยู่แก่งกระเบาบ่ได้พี่น้องบ่หลายพี่น้อง
แซ่บไปเลย
อืม
คันครัวแล้วพี่น้องเอ้ยโลละแสนบ่แม่นเนาะ
ไหนไหน
โลละแสนได้พี่น้อง
อืม
อืม
เอ้ยจิหล่ออยู่พี่
โลหนึ่งอะไร
โลละแสนไหนลุงเจ้าถือมา
เราไปจ่อช่องแค้นเนาะ
ไปซื้อ
ไหนนะไปเช็คไหน
ไปซื้อรถเส้นไป
ยืนติเกียวแสงอะไรแล้ว
เออในแปดสิบ
เอาข้าวมันออก
แต่ไปตังภูคาเขา
มึงว่าพี่น้อง
แซ่บน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยครัวจะรอไม่เท่าเฮ็ดกินแซ่บๆหน่อย
พี่น้อง พันกับปุ่นเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเจียวหวานเนาะ
ก็อ้อมปลาน้ำพี่น้องเนาะ
ไม่ดี
อืม
อ้าวจะเปิดเพลงเงินตังจังหวะ
เบิ่งเบิ่ง
บัวไปถ่ายคลิป มอดอะแจม แจม
เดี๋ยวออกไป
พอถ่ายคลิปลูกยาลูก
ดูหมดเสียง
มอดก่อนมอด
ลอย
มอดก่อน
โดยนั้นtak apa-apa ni tak rora.
อันเราจะไม่ไหนไหนเลย
หัน
เราจะไม่โดยโอจะไม่นะก็เอาเปียสไว้แล้วได้สิ
โดนกระเป๋า
แต่แล้วไป
กูเอาตัวนี้ไป
มีแต่จะไปเจอเปล่าสิ เมียกาเฉยของเราหลีโจบ้า
เปลี่ยนบนป่ะ
น่าหามเดียว
เบอร์ อืม
ยังไรมันกินบ่เป็น แน่
จะได้
กินบ่เป็น
ที่รอนะ เออ
หัวมันกับขามันกินบ่เป็น
อืมเดี๋ยวจะจบปลาไปไหนป่ะ
เนี่ยไข่มันอืมแซ่บ
จบรีวิวอยู่เนาะ
มึงติ๊กตอกไปลูกไหม มึงติ๊กตอกของเขาไหม
เจ้าพี่หาเสือแล้วค่ะ
เมื่อมันยำให้กินได้
แม่เบิ่งติ๊กตอกไหม
เอาจิตเลย
ก้างขาคอบ่กินนะ
อืม
เอาข้าว
บางบางเอาตักอันอันนั้น
อืม ขาขาคอ
นี่นี่นะนี่ต้องไม่ยำนี่
อืม
เอาก็ตัวลูก
นี่ไข่ป้าลูกเอ้ย
จนจานหนูหอกกัน
เพราะนั่งมี
หือ
อันนั้นมันมา
อืม
กับบ่แม่นลูก
ปั๊บปั๊บเลยปั๊บเลยลูกปั๊บเลย
มันไกลอยู่นี่มันใส่ไฟเบียดสัญญาณไกล
เอาแล้ว
รักเอาวะ
นี่แรกในการเนี่ยเนี่ยจะ
แค่ชาวอยู่
เห็นมันบ่
มาเห็นแล้ว สามล้านแล้วซื้องัวนะ
ใช่
ตะบ่าวเลย ซื้อไว้ก็ไม่ อากันเท่าไหร่
ไปเลยเด็กๆให้เด็กๆเดี๋ยว
ปิง ปิงปิง
มอดก้อนแจม
มาถ่ายคลิปเนี่ยเลย ถ่ายคลิปเนี่ย
ถ่ายคลิปแน่
อืมไม่เข้าใจ
จะไปประลูงบ่
สวัสดี
ลอยถ่ายคลิปกับเป็นบ่ จับมันด้วยฮะ มาพี่มาพี่เอาปีนใหม่นะมา มา
จะจะจะ
มาพอถ่ายคลิปไหม
อืมใช่แหละ
ลอยถ่ายคลิปไหมพ่อได้ ถ่ายนะ
บอกว่าทุกคนรักขึ้นมานาน
นี่
แข่งมันไปเตะเตะใส่อันไปดู
ถ่ายด้วย
นี่เกี่ยว
เป็นหมูนั่น
มาถ่ายคลิปมา บายดีไปลงมา
เอาลูกหล่ะ จะไอ้
อายก็เป็นอย่างย่อย
จะได้จะ
อะไร
ป้าป้าจะบอกว่า
บ้างทุกคน
บอกมันจำว่าไปนอนน้ำในเด้อ
ป้าแต่
ขายเครื่องนะ ป้าจะ
ป้าแม่จันทราน
ชอบอะไร
จะไม่ได้เลย
เลย
อะไรเอาไปเรียนกันติ น้าเดี๋ยวคือเขาเสีย
รับ
เดี๋ยวไหนกันหาราคามันติด มันจะพูดเราก็อยู่ดับไปเลยแค่นี้ไปอยู่จ๋า
มันอันเดิน
น้องลง
ของถึงของกะปิหมด
น้อง
เจ๊ปอกเอาเออ
เออ
อันอยู่กับผักมาเดี๋ยว กับผักมาวาง
อันนั้นคือ
มันตอนนั้นมันมีผัก
เออเจ๊ประธานตกเหอะตังดอกค่ะของ
พ่น พ่นกินจิรอนะ จำ จิรอนะบ้ามันแซ่บอยู่
อืม
จิรอนะ
เบิร์ด
เจ้ากิน
หมดเอาไว้แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งมาลูก
ไปครึ่งจะกินครึ่งนึง
หัวกันเด้อมาดอกเลย
กินครึ่งนึง
แบ่งครึ่ง
จนจะหมดล่ะ
เอมเลย ฮะ
เจ้ากินครึ่งนึง กินหมดแล้วกินครึ่งนึง
เก็บเราเราเอาเครื่องนึง
เจ้าหมักเครื่องเสร็จกินครึ่งนึง
เครื่องหนึ่งวัดนี่
เด้อ
อ่าลูกอ่ะ
น้อยๆเลยยังเครื่องหนึ่งวัด
เครื่องมาพูด
ลาก่อน เออ
อืม อืม
อืม
ลากัน
เรื่อง
ดี
มาบอกตัวเก่าเออจะกินมานะ
อิ่มมาเด้อปลุง
มันลุนนะเบิ้
จะกินมาหาหาหาบ่
โฮลุน
โอ้โหลนเตะ
บริษัทมาพัก
เอาเห็นแล้ว
ดาวใช้ไหม
มาพักมันก็เตรียมมามาอยู่ตรงโฮ
มาเด้อแบ่งเครื่องเด้อมัดได้ได้ มัดได้จีรอนมาได้
เครื่องหนึ่งได้
แซ่บเด้อ
มาเด้อมาเด้อแบ่งเครื่อง เออจังไรมันเล่นแดงแล้ว
มันเคยเชฟอ่ะ
เอา
เฮ้ย
นี่เจอส่งไปแต่ไอ้จ่า
แม่อิ่มก่อนไปน้องเอ้ยคันเราเฮ็ดกินเองเราก็กินไปน้องคันเราเฮ็ดกินบางเทื่อเราก็ใส่ปลาแดกก็กินมาได้ไปน้องอันนี้เราเฮ็ดกินเองเรา
เจียวนั่นที่มันได้ดีสุด
หมดเลย
เดี๋ยวขนาดจุด
มันเราจะมาเปลี่ยนที่
มันตะ
โอ้แต่ว่าเดี๋ยวเราที่เดี๋ยวเจอ
มาขาดี
เบื่อไหมนะก่อยดิ
จะหมักเตี๋ยว
อืมรู้เดี๋ยวสิแบบมันแคบแล้วตุ๊
แต่เออเดี๋ยวจะเป็นมันนำมา
เจ้าก็เลยเดี๋ยวก็เดินกลับได้อยู่ ไอ้เจ๋ง
พอพอนั่นแหละ
มันเบิร์นปรัดเบิร์นใช่มันเคยเจอตะรมมาเป็นจกระบาดเออปรัด
เงาเงา
ร้านเขาเป็นจบวันของตู
ไป
แต่ไร
ระบายตัดนี่
มันเดือดไรเดือดไรมันจกเดือดไร
ไก่
แล้วก็นักไรตะเด็กเนี่ยเออล่ะ
เอาไปไก่หูที่โมน้ำที่ไหนจบ บาลล่าง
ระบายก็เต็ดดับลง
เอาไป
นั่นเลย
อืม
มันเจ้ากระติด
ระบาย
กระติดไปเลย
เดี๋ยวเต็ดดาวบา
เฮ้ย
ระบายไกลกันสกุล
เออมันปวดเครื่องเคยส่งมันปวดเครื่อง
แต่ก็นั่งเบือนกันครับติกาตาเหรอ ก็มาเอียเจอ
เฮ้เฮ้แต่มันสากแม่ด่ะ สากพี่
โจกระดับนักโจเก้า
เออโอนโทรไปเอ้ยได้เลยบุ๋ม
มาจำมาแล้ว
เออไปโอนโอนเคยส่งนะโทรบุ๋มพี่ดัง เออโทรสะ เออพี่เปิดแล้วโทรบอกความพี่
แต่ก็โทรว่านั่นน่ะ
โทรแล้วพี่
อ้าวโทษ
มาโทร
โอเคหลังจากนั้นก็กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อย
จะโดดเลยเด้อ
ขอลาไปลงไปเพียงเท่านี้
เปิดเจอ วันสิ
ไปพอในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่อง
อะไรลุงแกจะโจ้กระบอกไปฝืนเขาเจ้า
น้องแจ๊คน้องแจ่มแห่งแก่งกระเบาแล้วก็ซ่องปออุ่นแพมารีเด้อปะลุง
เจอแล้วเราก็ชัว
ไปไปไป
สบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดีมาสุขทุกคนพี่น้อง
ปะลุงมัดกุทุกคนเด้อ
กินข้าวยำแรงแซ่บๆ
บาย